สวัสดีครับทุกคนอยู่กันใน game Roblox นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นสโนว์บอร์ดกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนไปกันเลย ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าเราต้องเรียกรถนะเด็กน้อยแบบเพื่อนคนนี้ไง โอ้โห เลื่อนแบบนี้เองเหรอเนี่ยนะขอลองเรียกหน่อยเดี๋ยวจะได้เล่นกันนะปึ๊บมาแล้วรถเรามาแล้วโอ้โห แต่เพื่อนเป็นคนขับ ไม่เอาเราจะขับเองเพื่อนอย่าแกล้งเราสิฉันไปก่อนนะไอ้เด็กน้อยบ๊ายบายได้เลยนะเราไปด้วยโอ้โหมาแล้วรถเรามาแล้วด้วย ใช่แล้วล่ะรถเรามาแล้วไอ้เด็กน้อยไปตามทางเลย ได้เลยได้เลยแต่ต้องไปแบบช้าๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าทางเนี้ยมันบังคับยากนิดนึงนะ ไปกันเลยวู้ฮู้อุ้ยเดี๋ยวเวลาไปแล้วชึบชึบชึบมาเก็บเหรียญเก็บเหรียญแล้วพุ่งตรงเลย โอ้ยอย่าตกรางอย่าตกรางเออชึบมาต้องคอยเบรกด้วยต้องคอยเบรกด้วยเออชึบชึบชึบนี่ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออชึบชึบชึบต้องช้าๆหน่อยต้องช้าๆหน่อยเข้าขวาเข้าขวาเข้าขวาไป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 อู้ชึบฉันว่าเราสนุกมากๆเลยล่ะไอเด็กน้อย ล่วงเลยสตีฟไม่น่าทักเราเลยเราอุตส่าห์ตั้งใจเล่น เรียกใหม่ไอเด็กน้อยเรียกรถใหม่เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะได้รถมาแล้วเดี๋ยวเวลาตรงไปแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยไปเลย ได้เลยได้เลยไปเลยโอ้โหโอ้โหไปด้วยความเร็วอย่างนี้ดีไหมสตีฟดีแล้วล่ะไอเด็กน้อยแต่ต้องคอยบังคับไม่ให้ตกรางนะ แล้วก็ต้องรักษาความเร็วด้วยโอ้ใช่เหรอใช่สิเพราะว่าต้องรักษาความเร็วเพื่อที่จะได้ขึ้นเนินได้นะไอเด็กน้อย ได้เลยได้เลยโอ้โหแต่เพื่อนล่วงลงมาโอ้โหมันยากนะเพื่อนไปก่อนนะปุ๊บเพื่อนคนนี้วิ่งมาแล้ว เราขอไปก่อนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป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 เออชึบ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ร่วงไม่ร่วงเข้ารางแล้วเข้ารางแล้วเข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายเลยโอ้โหจับรถมันเลี้ยวเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งโค้งเคลงโค้งเคลงเออชึบปุ๊บปุ๊บได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันโค้งเคลงนิดหน่อยนิดหน่อยไปได้แล้วโอ้โหไปเลยโอ้โหโอ้ยต้องเบรกต้องเบรกต้องเบรกครับต้องเบรกครับไม่งั้นร่วงครับโอ้โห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 พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยทะยานโลกเลยโอ้โหต้องใจเย็นหน่อยนะสตีฟได้เลยเด็กน้อยโอ้โหฉันหนาวจังเลยล่ะก็เราอยู่ในที่หิมะแบบนี้นะสิมันก็ต้องหนาวเป็นธรรมดานะแล้วตรงนี้ก็ต้องค่อยๆเลื่อนไปทีละนิดทีละนิดด้วยล่ะไม่งั้นเราจะร่วงได้เลยล่ะโอ้โหไปกันเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าขวานี่แล้วเข้าขวานี่แล้วชึบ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 เพื่อนร่วงลงไปแล้วโอ้โหฉันลาก่อนนะไอเด็กน้อยแล้วเจอกันได้เลยแต่คงไม่เจอเราเร็วๆนี้หรอกเพราะเรายังอยู่อีกนานเราจะต้องบังคับแล้วไปต่อให้ได้เร็วที่สุดตอนนี้เท่ากับว่าเราเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะทุกคนเพราะว่าคนอื่นตามเรามาไม่ทันนะอุชึบหมาสตีฟเป็นไงบ้างฉันสนุกสุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยได้เลยนั้นไปกันเลยนะสตีฟได้เลยโอ้โหตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอ้โหค่อยๆเลื้อยค่อยๆเลื้อยเลยค่อยๆเลื้อยแบบช้าๆเลยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหไม่ร่วงด้วยไม่ร่วงด้วยสุดยอดเลยมีเหรียญให้เราเก็บแล้วเก็บเหรียญเลยปึ้งเรียบร้อยเพื่อนวิ่งตามเรามาซะด้วยโอ้เพื่อนจะมานั่งกับเราไหมสาวน้อยเดี๋ยวเรารอแล้วกันนะได้เลยไอเด็กน้อยรอฉันด้วยสิได้เลยมาเลยเพื่อนโอ้โหจะกระโดดขึ้นมาแต่กระโดดหล่นลงไปข้างล่างเฮ้ยชึบกระโดดพยายามกระโดดอยู่พยายามกระโดดอยู่มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยเพื่อนมาเลยแกอย่าเพิ่งไปสิรอเพื่อนก่อนได้เลยได้เลยเฮ้ยชึบเรารอตรงนี้แหละเพื่อนมาเร็วมาเร็วรออยู่
Oh my God.
ฉันรอเพื่อนอีกคนนึงนะไอเด็กน้อยไปก่อนเลยนะโหจะรอหรือเพื่อนอีกคนนึงกว่าจะมาก็คงจะนานนะสาวน้อยไปกับพี่ก่อนไหมล่ะจ๊ะไม่เป็นไรไอเด็กโง่ลาก่อนโอ้โหไปแล้วนะเราไม่รอแล้วนะนูนไปแล้วเราเร่งความเร็วเต็มอัตรา steam เลยไปเลยวู้ฮู้หนาวจริงๆเลยสตีฟว่างั้นไหมใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยฉันเกาะอยู่ตรงไหล่แกมันหนาวสุดๆไปเลยล่ะใช่เลยตรงนี้ต้องเร่งความเร็วหน่อยนะสตีฟหนาวก็แค่ไหนก็ต้องอดทนไปเลยวู้ฮู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะล่วงจะล่วงโอ้ยโหมีที่กั้นดีหน่อยมีที่กั้นสูงโอ้โหเราเข้าจุด checkpoint แล้วทุกคนนี่เจ๋งเลยเรามาถึงจุด checkpoint จุดแรกแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยด้วยใช่แล้วล่ะเราไปกันต่อเลยไอเด็กน้อยได้เลยโอ้โหตรงนี้มีอุ๊บปึ๊บโอ้ล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหตีลังกาเลยตีลังกาเลยโอ้โหบังคับให้กลับมาตั้งเหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วด้วยได้เลยไอเด็กน้อยสงสัยเราต้องพีชีพแล้วล่ะใช่เลยแล้วเราก็พีชีพกันก่อนเลยนะไปกันเลยวู้ฮู้ ดวงจันทร์ที่แสนงดงามเรามาถึงแล้วมานี่ไงนี่ไงกดเรียกรถเลยปึ๊บปึ้งได้รถมาแล้วเพื่อนไปด้วยกันไหมครับฉันรอคนอยู่โอ้โหฉันมีรถสวยกว่าแกอีกไอเด็กน้อยโอ้โหสวยกว่าเราจริงด้วยแต่ล่วงลงไปเลยมันอยู่ที่ทักษะไอ้น้องใครบังคับเก่งคนนั้นก็เป็นผู้อยู่รอดนะครับโอ้โห ไปกันเลยอูนอูนไปเลยไปเลยวู้ฮู้วู้ฮู้ไปเลยนี่ไงเข้าสายแล้วโอ้โหแต่เพื่อนตามมาติดๆด้วยความเร็วสูงเลยด้วยโอ้โหดูดิดูดิคนโอ้โหจะแซงหน้าเรารถชนเรารถระเบิดนะบอกก่อนนี่ไงระเบิดเลยโอ้โหฉันหยอกแกเล่นไอเด็กน้อยลาก่อนโอ้โหเรียกรถก่อนเราอีกไปก่อนเราซะด้วยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยคนคนนี้ไปแล้วนะปึ๊บเราตามหลังไปติดๆเลยเมื่อกี้ชนเราใช่ไหมถึงตาเราแล้วถึงตาเราแล้วมาเลยวู้ฮู้ วู้ไปเลยไปเลยเข้าสายแล้วเข้าสายแล้วเอ้ยชึบตรงนี้ต้องเบรกหน่อยไปเลยวู้ฮู้เราชนะเพื่อนคนนั้นแล้วโอ้โหเจ๋งมากตัวเราโหดสุดโหดสุดครับวู้ฮู้เข้าขวาเข้าขวามาเข้าซ้ายตรงนี้เข้าซ้ายตรงนี้เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บมีหลางให้เราซะด้วยไปเลยวู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้ว้าวว้าวว้าว
Oh my God.
ว้าวว้าวโอ้โห ไปแล้วไปแล้ววู้ฮู้โอ้โหถึงที่หมายแล้วเจ๋งมากเจ๋งมากไปต่อไปต่อตรงนี้มีลูกระนาดอะไรสักอย่างบางอย่างนะทุกคนเป็นอะไรละเนี่ยโอ้โหฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไอเด็กน้อยเราต้องรีบไปแล้วล่ะเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นตามเรามาทันได้เลยแต่มันทรงตัวยากนี่สิสตีฟมันยากสุดๆไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยมันยากก็ต้องอดทนนะไอเด็กน้อยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆบุ่มโอ้โหเพื่อนแกล้งเราชัดๆเลยเราจะผ่านอยู่แล้วอะเพื่อนทำไมแกล้งเราแบบนี้ล่ะเนี่ยโอ้โหแย่เลยเอาใหม่นะไปพร้อมกันเลยบู๊ฮูนั่งไปกับเพื่อนดีกว่าใช่ขอไปด้วยคนนะไปเลยไปเลยวูนหนูปืนแสงโอ้โหโอ้โหตีโค้งตีโค้งล่วงเลยลาก่อนอ่ะเราต้องไปคนเดียวแล้วล่ะปึ๊บถึงจะตามหลังเพื่อนแต่ไม่เป็นไรในเวลาที่เราไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแล้วอู้
Nope.
เพื่อนแซงโอ้โหเพื่อนล่วงแล้วเราก็ยังไงเราผ่านมาได้ครับได้เวลาไปแล้ววู้ฮู้ไปเลยเข้าขวานี่ครับเข้าซ้ายทางนี้วู้ฮู้ไปเลยไปเลยนี่ไงข้างหน้าเป็นทางเหินเหินเหินเวหาวู้ฮู้ผ่านมาได้แล้วโอ้เกือบล่วงเกือบล่วงลางเกือบล่วงลางดีนะที่ขอบมันสูงนะสตีฟใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยตรงนี้ก็ใจเย็นๆนะโอ้ตีลังกาเลยโอ้โห เรามาไกลแล้วเชียวอุตส่าห์ว่ามาไกลแล้วอ่ะเราต้องพีชีพอีกแล้วเหรอเนี่ยแย่แล้วล่ะทุกคนโอ้โห จุดเรียกรถใหม่เรียกรถใหม่ครับเรียกรถใหม่ครับเราไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากครับไปกันเลยนะปึ๊บมารอจังหวะนี้แหละลูกบอลวงกลมหมุนไปแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้ ไปเลยอูนเข้าสายทางนี้เข้าสายเข้าสายปึ๊บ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 ไปไปไปแล้วก็พุ่งไปเลยวู้ฮู้ วู้ฮู้ตีลังกาอีกแล้วโอ้ my god ล่วงตลอดเลยแย่จัง bye bye แหละวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามทางคำเรียกร้อง ครับ
Oh my God.
มาตามทางคำเรียกร้องตรงไปเลยนะได้เลยได้เลยไปกันเลยวู้ฮู้วู้ไปแบบช้าๆก่อนตรงนี้ที่เราพลาดบ่อยมาเลยวู้ฮู้มาแล้วมาถึงแล้ววู้ฮู้มาเราไปต่อได้แล้ววู้ฮู้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้ต้องใจเย็นหน่อยวู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้ โอ้โอ้ได้อยู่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 นิดนึงได้อยู่นิดนึงโอ้โหข้างหน้าเป็นทางเลี้ยวข้างหน้าทางเลี้ยวเลี้ยวได้อยู่ได้อยู่ครับตรงนี้เป็นลูกระนาดโอเคเราคุ้นเคยคุ้นเคยคุ้นชินปึ๊บหมาเข้าขวาเข้าขวาได้ขวาแล้ววู้ฮู้มาแล้วนี่ไงยูฮูไปเลยไปเลยโอ้ยคือพุงพุงพุงมาด้วยความเร็วแรงทะลุนรกเลยนี่ไงเจ๋งมากตัวเราข้างหน้าก็เป็นจุด checkpoint แล้วได้เวลาไปแล้วล่ะพุ่งไปด้วยความเร็วเต็ม steam เลยวู้ฮู้ วู้ฮู้ เพื่อนลาก่อนขอแซงหน้าแอะล่วงเลยโอ้แย่จริงๆเลยล่ะทุกคนแย่มากๆเลยโอ้ my god ได้เวลาไปของเราแล้วฉันขอไปด้วยสิเด็กน้อยไม่ได้หรอกรถเราเต็มแล้วเราชอบไปคนเดียวเราชอบฉายเดียวปิ้ววันนี้มาแล้วโอ้โหตีลังกาเลยมาถึงก็ตีลังกาเลยโอ้โหยากจริงๆเลยวู้ฮู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้เวลาเรียกรถแล้วไปแล้วล่ะไปเลยวู้ฮู้ อูนเข้าขวาครับเข้าขวามาครับโอ้โหแล้วถนัดเลยยังกับเป็นบ้านหลังที่สองของเราเลยตรงนี้นะเราเล่นบ่อยแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยไปกันเลยวู้วู้วู้โอ้โหเราผ่านมาได้แบบ easy เลยตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่เพื่อนก็แซงหน้าเราไปแล้ววู้ฮู้ตรงนี้แหละระวังตีลังกาโอ้โหโอ้โหเหินมีเหินเวหามีเหินเวหาครับโอ้โหโอ้โห วู้วู้ เราชนเพื่อนแล้วเราก็ล่วงเลยล่ะโอ้โหแย่เลยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว